สวัสดีครับ ประเทศไทยของเรานะครับก็เผชิญปัญหาเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาโดยตลอดนะครับทำให้หลายคนเนี่ยมีอาการภูมิแพ้กำเริบ ใครที่เป็นหอบหืดก็อาการกำเริบ โรคปอดต่างๆก็กำเริบ หรือแม้กระทั่งคนปกติที่ไม่เคยเป็นอะไรมาก่อน ก็จะมีปัญหาเอาตอนนี้ได้เช่นกันนะครับ และแน่นอนครับทุกคนก็พยายามจะหาทางป้องกันหรือตัวช่วยต่างๆ ซึ่งประเทศไทยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของอาหารเสริม ตัวหนึ่งซึ่งหลายคนพูดถึงกันบ่อยๆว่ามันสามารถช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ก็คือตัวที่เรียกว่า Quercetin วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวของ Quercetin มาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไร มีหลักฐานทางการแพทย์มากน้อยขนาดไหน รวมทั้งถ้าเราจะกินมันจะต้องกินขนาดเท่าไหร่ กินยังไง กินนานแค่ไหน มีผลข้างเคียงอะไรบ้าง แล้วมีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ทำให้เรามีฤดูฝุ่นอย่างเป็นทางการนะครับ เกิดขึ้นช่วงปลายปีต่อกับต้นปีนะฮะ แล้วแน่นอนครับ มันทำให้หลายคนมีปัญหาทางร่างกายเต็มไปหมด โดยเฉพาะทางเดินหายใจและภูมิแพ้ แต่มันไม่จบแค่นั้นครับ ฝุ่นเนี่ยมันยังสามารถเข้าสู่ส่วนลึกที่สุดของปอด แล้วก็ถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือด จากนั้นก็ไปทั่วร่างกายก่อให้เกิดการอักเสบ แล้วเราเจอว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับโรคมะเร็ง เกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือด หัวใจ หลอดเลือด สมอง และอื่นๆ อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยมีคนพยายามจะหาทางลดผลข้างเคียงของมันให้ได้นะครับ แล้วก็ผมเคยทำคลิปเรื่องวิธีในการป้องกันดูแลตัวเองในช่วงที่มีฝุ่นเยอะไปแล้ว ถ้าจำไม่ได้ก็ลองไปฟังคลิปพวกนั้นดูนะครับ แต่วันนี้มีคนสอบถามเกี่ยวข้องกับเรื่องของสารชื่อ Quercetin ดังนั้นก็จะเล่าเรื่องของสารตัวนี้ให้ฟังนะครับ Quercetin เนี่ยมันเป็นสารที่มาจากพืชนะครับ อยู่ในสารกลุ่มที่เรียกว่า bioflavonoids นะครับ bioflavonoid ก็คือเป็นสารในพืชนี่แหละที่มันทำให้พืชมันมีสีขึ้นมาได้นะครับ แล้วมันก็เป็นสารที่ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ มีหลายชนิดเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วหนึ่งในชนิดของ bioflavonoid ก็คือ Quercetin นี่แหละนะครับ Quercetin เนี่ยมันจะมีเยอะในพวกหอมแดงนะครับ หัวหอมต่างๆนะฮะ หรือสารที่พวกผลไม้พืชที่มันมีสีนะครับ เช่นพวกเบอร์รี่ต่างๆนะครับ เชอร์รี่ในผักเคลก็มี หรือในตัวเม็ด capers ก็มีนะครับ caper ผมไม่แน่ใจว่าประเทศไทยเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่ามันเป็นเม็ดอันนึงซึ่งเราใส่เข้าไปในสลัดนะฮะ ในซอสที่เรากินกับปลาเวลาที่เราไปทานอาหารต่างประเทศนะครับ หรือว่าในพิซซ่าบางอันก็มีตัว caper ใน caper เนี่ยมีมีสาร Quercetin เยอะมากเลยนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือโซเดียมมันเยอะนะครับ ถ้าใครกินเข้าไปก็ได้ปริมาณโซเดียมเพียบเลยนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีในตัวแอปเปิลที่ติดเปลือกสีแดงๆ พวกนี้ก็จะมีสารตัว Quercetin อยู่นะครับ ในองุ่นก็มีนะฮะ ดังนั้นพวกนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถหาได้จากอาหารนะครับ แต่มันก็มีการสำรวจเหมือนกันว่าคนทั่วไปที่ไม่ได้กินอาหารกลุ่มพวกนี้จะได้สาร Quercetin ต่อวันประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ มิลลิกรัม หรือบางคนก็ต่ำกว่านี้นะครับ สำหรับคนที่เป็นสาย healthy นะครับกิน clean กินของพวกนี้เยอะก็จะสามารถได้สาร Quercetin เข้าไปในร่างกายประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับและที่สำคัญครับสารตัวนี้ มันค่อนข้างดูดซึมได้ยากนะครับมันต้องอาศัยไขมันในการดูดซึมดังนั้นถ้าใครกินแต่ของพวกนี้โดยหวังว่ามันจะดูดซึมเข้าร่างกายได้ดี มันอาจจะไม่ดีนะครับจะต้องมีการเติมไขมันเข้าไปในนั้นเช่นบางคนอาจจะเติมน้ำมันมะกอกเพื่อการดูดซึมที่ดีขึ้นก็ช่วยได้นะครับ เมื่อกี้ที่บอกว่ามีการศึกษาว่าแต่ละคนน่ะได้ Quercetin เข้าไปในร่างกายเท่าไหร่อันนั้นเป็นการศึกษาจากปริมาณที่มันอยู่ในอาหารนะครับไม่นับเรื่องของการดูดซึมเข้าไปเช่นเมื่อกี้บอกว่า คนทั่วไปอาจจะได้ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ สำหรับอาหารธรรมดาแต่มันดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้เท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับไขมันที่คุณกินในขณะนั้นนะครับอ่ะตรงนี้จะได้เคลียร์เข้าใจกันว่ามันอยู่ในอาหารแล้วคุณหากินได้ ทีนี้ครับ Quercetin มันไปทำอะไรในร่างกาย ต้องบอกว่ามีคนพูดถึงกันนะครับว่ามันสามารถช่วยเรื่องของภูมิแพ้หอบหืดโรคปอดนะครับช่วยลดความดันลดไขมัน แอล ดี แอล นะครับลดเบาหวานแล้วก็ลดกรดยูริกในร่างกายลดการอักเสบในร่างกายเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเป็นสารต้านแก่มีครบทุกอย่างครับแต่ต้องบอกนะครับว่าข้อมูลหลักฐานมันยังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมพูดในวันนี้เนี่ยผมจะบอกทุกคนว่าหลักฐานทางการแพทย์มันไม่ได้แน่นหนาขนาดนั้นนะครับถ้าจะกินก็ต้องทราบเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วการรักษาโดยใช้ยาแผนปัจจุบันยังถือเป็นการรักษาหลักอยู่แต่ถ้าใครอยากจะเสริมตรงนี้เข้าไปก็สามารถที่จะทำได้ใครที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรในร่างกายเยอะมาก่อนแล้วต้องการที่จะใช้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ อ่ะเราเริ่มกันเลยนะครับ Quercetin ไปทำอะไรในร่างกายนะครับ Quercetin เนี่ยมันจะไปลดการแสดงออกของยีนตัวหนึ่งเรียกว่า เอ็น เอฟ kappa B นะครับตัวนี้เป็นยีนที่ก่อให้เกิดการอักเสบนะครับถ้าเราไปลดการทำงานของมันเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้สารอักเสบต่างๆเช่นตัว cyclooxygenase ทู หรือ คอกซ์ ทู ลดลงนะครับตัว interleukin หก interleukin วัน beta ลดลงตัว tumor necrosis factor alpha ลดลงสารพวกนี้ล้วนแล้วแต่ก่อการอักเสบทั้งนั้นนะครับ Quercetin สามารถไปลดมันได้ Quercetin ยังสามารถที่จะทำให้เซลล์ที่มันแก่แล้วของเราเนี่ย มันถูกกำจัดออกไปนะครับเซลล์แก่นะครับหรือ senescent cell มันคืออะไรมันคือเซลล์ที่มันไม่แบ่งตัวแล้วยังทำงานไปวันๆคือมันใช้พลังงานไปเรื่อยๆนะครับแต่ตัวมันเองเนี่ย ไม่ได้ทำงานอะไรไม่ได้ไม่ได้มีหน้าที่อะไรที่สำคัญมากเท่าไหร่มันอยู่ตรงนั้นเฉยๆใช้พลังงานของเราไปเรื่อยๆแล้วไม่แค่นั้นครับมันยังส่งสารอักเสบออกมาเรื่อยๆทำให้ร่างกายของเรามีปัญหาดังนั้นถ้าเราเอามันออกไปได้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ อ่าดังนั้น Quercetin จึงเป็นตัวที่เราเอามาจัดการกับเซลล์พวกนี้นะฮะแต่ในการศึกษาเนี่ยเราจะไม่ใช้ Quercetin เดี่ยวๆในการกำจัดเซลล์พวกนี้นะครับเราจะใช้ร่วมกับสารตัวหนึ่งชื่อว่า dasatinib ซึ่งเป็นยาเคมีบำบัดตัวหนึ่งมันสามารถกำจัดเซลล์แก่ได้นะครับอ่ะตอนนี้ก็เล่าให้ฟังเป็นเกร็ดนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับไม่ใช่แค่นั้น มันยังสามารถที่จะไปทำให้เซลล์ตัวหนึ่งชื่อว่า mast cell นะครับหยุดยั้งการทำงานของมันนะครับเราเรียกว่า mast cell stabilizer นะครับ mast cell เนี่ยมันมีหน้าที่ในการปล่อยฮิสตามีนออกมา คุณคุณไหมครับ ถ้าใครเป็นภูมิแพ้ตัวนี้แหละครับตัวปัญหาเลย ถ้าเกิดคุณเป็นภูมิแพ้แล้วไปเจอสิ่งที่แพ้อยู่ในฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันจะทำให้ mast cell เนี่ยปล่อยสารฮิสตามีนออกมาเต็มไปหมด คุณก็จะเกิดอาการภูมิแพ้ ใครที่เป็นหอบหืดก็จะเกิดโรคหอบหืดกำเริบเอาตอนนี้ ดังนั้นถ้าเกิดคุณใช้ Quercetin แล้วไปทำให้ mast cell มันไม่ปล่อยสารตัวนี้ออกมาได้ ก็น่าจะดี ถูกไหมครับ ใช่แล้วครับ นั่นแหละคือหนึ่งอีกอีกกลไกของ Quercetin นอกเหนือจากนี้ครับ Quercetin เนี่ยมันมีความสำคัญกับเซลล์ตัวหนึ่งเรียกว่า macrophage นะครับ macrophage เราเนี่ยมันจะมีสองขั้วเรียกว่า เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง นะครับขั้วที่หนึ่งมันเป็นขั้วที่แบบมันชอบสร้างการอักเสบมาก เอ็ม หนึ่ง เนี่ยชอบทำให้ร่างกายอักเสบ ส่วน เอ็ม สอง เนี่ยชอบซ่อมแซม ดังนั้นถ้าเกิดคุณสูดดม พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้นไป แล้วมันทำลายให้เกิดอันตรายในปอดนะครับ แล้วเราสามารถกระตุ้นให้มันมี เอ็ม สอง มาซ่อมได้ ก็ย่อมดีถูกไหมครับ แล้ว Quercetin มันสามารถทำแบบนั้นได้ สามารถกระตุ้น เอ็ม สอง ได้ แต่อย่างไรก็ตาม อันนี้เป็นการทดลองในหลอดทดลอง ยังไม่มีการยืนยันว่ามันได้ผลในคนจริงๆ ที่มันทำให้เกิดแบบนั้นได้นะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ไว้หน่อยนะฮะ นอกเหนือจากนี้ เอ็ม สอง ไม่ได้แปลว่ามันปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะในโรคหอบหืดเนี่ยมันจะมีสาร interleukin กลุ่มหนึ่งชื่อว่า interleukin สี่ และ interleukin สิบสาม สามารถกระตุ้นให้ เอ็ม สอง มันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นได้ แต่เรากลับรู้ว่ามันทำให้หอบหืดเนี่ยแย่ลง และเรามียาไปบล็อกไม่ให้เกิด ไอ แอล สี่ กับ ไอ แอล สิบสาม มันทำงานเกินไปได้นะตรงนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องศึกษากันต่อไปว่า เอ็ม สอง กับ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยสัดส่วนมันควรจะเป็นเท่าไหร่กันแน่ในการป้องกันไม่ให้หอบหืดมันกำเริบนะครับ แล้ว เอ็ม สอง ยังมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดพังผืดในปอดอีกต่างหาก ดังนั้นพวกนี้มันยังเป็นงานวิจัยที่เราต้องรู้เพิ่มเติมอีกเยอะเลยถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันทำอะไรก็แล้วแต่ในปอดนะครับนะนอกเหนือจากนี้ Quercetin มันยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆอีกมากมายนะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่มันไปทำในร่างกายของเรา ทีนี้ทุกคนก็คงจะอยากรู้แล้วว่า เออแล้ว แล้วมันควรจะต้องยังไงกันแน่ เวลาที่มันกินแล้วเอาไปรักษาโรคต่างๆ พวกพวกเมื่อกี้ที่เล่าไปนะครับ ขอเริ่มต้นด้วยสิ่งที่มีข้อมูลค่อนข้างเยอะก่อน นั่นก็คือโรคภูมิแพ้ โรคหอบหืด และโรคทางเดินหายใจนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เราจะต้องใช้ Quercetin ประมาณสัก ห้าร้อย มิลลิกรัมขึ้นไปต่อวันนะครับ หรืออย่างต่ำๆก็ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน ในงานวิจัยที่ผมไปหามาทั้งหมดเนี่ย จะใช้พวกนี้ขนาด สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน กินไปอย่างน้อยๆก็ หนึ่ง อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือน คุณถึงจะเริ่มเห็นผลว่าภูมิแพ้มันดีขึ้น หนึ่ง อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือนนะครับ และ คุณจะต้องกินไปเรื่อยๆผลของมันถึงจะยังอยู่นะครับอ่านี่คือเรื่องของภูมิแพ้นะดังนั้นบางคนอาจจะคิดแบบนี้ว่า ฉันไม่รู้หรอกว่าตอนนี้ มีสาร Quercetin พอไหมในร่างกายแต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยกินไอ้ของที่ผมพูดไปสักอย่างเลยหรือกินก็กินนิดเดียวดังนั้นตอนนี้เสริมเข้าไปก่อนดีไหมแล้วพออาการมันดีขึ้นค่อยถอยไปกินอาหารพวกนั้น เข้ามาเสริมในชีวิตประจำวันของเราแล้วอาจจะใช้ Quercetin เสริมเป็นครั้งคราวเพื่อที่จะให้ระดับ Quercetin ในร่างกายมันอยู่ คงที่ ก็ได้นะครับอ่ะนี่คือเรื่องของภูมิแพ้แล้วก็หอบหืดก็จะใช้ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย หรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วก็จะกินไปอย่างน้อยๆก็หนึ่งอาทิตย์คุณถึงจะเริ่มเห็นผลหรือบางคนต้องใช้หนึ่งเดือนถึงจะเริ่มเห็นผล นะครับ อันที่สองที่มีคนเอามาใช้กันก็คือเรื่องของไขมันคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล นะครับความดันนะฮะ แล้วก็มีคนมาใช้เรื่องของเบาหวานและการอักเสบอีกต่างหาก พวกนี้เนี่ยขนาดที่กินจะต้องสูงหน่อยคือ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันแล้วต้องกินไปอย่างน้อยๆก็ สองถึงสาม เดือนคุณถึงจะเริ่มเห็นผล แล้วเมื่อไหร่ที่คุณหยุดกินมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมถ้าคุณยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมอยู่ นะครับดังนั้นมันก็คล้ายกับยาของเรานั่นแหละครับคือถ้าเกิดคุณใช้ แล้วคุณหยุดทุกอย่างที่ผลของยามันทำให้เกิดมันก็กลับมาใหม่ นะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะกินก็ต้องรู้ตรงนี้ไว้ด้วยและที่สำคัญครับมันไม่ได้สามารถจะลดคอเลสเตอรอลได้เยอะขนาดนั้นไม่สามารถลดความดันได้แบบถ้าความดันของเราเช่นตัวบนหนึ่งร้อยหกสิบตัวล่างร้อยเนี่ยมันไม่สามารถลดจนกระทั่งมันปกติได้มันอาจจะลดลงมาประมาณสัก สามถึงห้า มิลลิเมตรประหลอดก็อาจจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าหรือต่ำสุดจริงๆก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับได้แค่นั้น มันยังไม่ได้ดีเท่ายาแต่ก็มีคนเอามาใช้ในกรณีนี้เหมือนกัน นอกจากนี้ครับยังมีคนเอามาใช้ในการลดกรดยูริกในร่างกาย เออมีคนเอามาใช้จริงๆแต่ว่าขนาดที่กินก็ต้องเหมือนกันครับสูงอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมแล้วก็ต้องกินไปอย่างน้อยก็ เดือนหนึ่งถึงจะเริ่มเห็นผลนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าทั้งหมดเนี่ย จะต้องใช้ขนาดของ Quercetin ประมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมโดยเฉลี่ยนะแต่ก็มีคนทำวันงานวิจัยที่มันต่ำกว่านั้นเหมือนกันเช่นสองร้อยห้าสิบหรือร้อยหนึ่งก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อย ทีนี้พอเรารู้ว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างมันอาจจะมีผลดีในเรื่องพวกนี้ถ้าเราจะกินให้ได้ประโยชน์จริงๆเราต้องรู้อีกครับเพราะแค่นี้รู้แค่นี้ไม่พอ อ่าไม่พอนะครับมันจะต้องรู้อะไรบ้าง ก็จะเล่าให้ฟังตรงนี้เลยนะครับ Quercetin เนี่ยเวลาที่เราจะกินเข้าไปต้องรู้อย่างหนึ่งว่ามันละลายใน น้ำไม่ค่อยดี ดังนั้นมันจะดูดซึมได้ยากคุณจะต้องกินพร้อมไขมันมันถึงจะดูดซึมได้ดีนะครับดังนั้นถ้าเกิดจะกินเข้าไปเนี่ย ก็จะต้องมีไขมันอยู่ด้วย และที่สำคัญนะครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเห็น Quercetin เขาขายอยู่ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลยทีเดียว แล้วเราจะต้องกินแค่ไหนยังไง ต้องบอกก่อนนะครับว่าใน เอฟ ดี เอ ของอเมริกาเนี่ยอนุญาตให้ หนึ่ง เม็ดมีได้สูงสุดที่ ห้าร้อย มิลลิกรัม ถือว่ามันปลอดภัยนะครับ ถ้าสูงไปกว่านั้นไม่ได้มีการรับรองอะไร แต่ก็มีงานวิจัยหลายงานเหมือนกันที่เขาทดลองขนาดสูงกว่านั้น แล้วก็ไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ ดังนั้นก็สามารถที่จะใช้ได้ ปัญหาที่เราเจอได้บ่อยๆ เช่น บางคนกินไปแล้วขนาดสูงเนี่ยมีอาการคลื่นไส้อาเจียน มวนท้องนะครับ หรือบางคนกินแล้วปวดหัว ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ที่เป็นผลข้างเคียงที่เราเจอได้นะ แต่ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าใครที่กินตัวนี้แล้วตั้งครรภ์ไม่ควรกินนะครับ ให้นมบุตรยังไม่มีใครรับรองว่ามันจะไม่มีปัญหา ใครที่มีโรคไตระยะเรื้อรัง หรือเป็นโรคไตที่ไตเสื่อมมากๆ ก็ต้องระมัดระวัง เพราะมีการทดลองว่าให้ Quercetin ขนาดสูงเข้าไปในคนไข้พวกนี้แล้วไตมันแย่ลงนะครับ แต่นั้นคือการทดลองแบบให้ Quercetin ขนาดสูงมากๆ เป็นแบบฉีดเข้าไปในร่างกายด้วยนะครับ แล้วก็คนที่รับประทานยาชนิดต่างๆอยู่ ต้องระมัดระวังการกินคู่กับ Quercetin มากๆ ยาอะไรบ้างที่ต้องระมัดระวังนะครับ ยากลุ่มที่กดภูมิต้านทานในคนที่มีการปลูกถ่ายอวัยวะ เช่น ยาทาโคไลมัส ไซโคสปอริน นะครับ พวกนี้ต้องระมัดระวังนะครับ คนที่กินยาละลายลิ่มเลือดอยู่ เช่น วาฟาริน นะครับ หรือยากลุ่มใหม่ๆของมันนะครับ เช่น อะพิกซาแบน เรวารอกซาแบน หรือกลุ่มพวกนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะ หรือใครที่กินฮอร์โมนไทรอยด์ เลโวไทรอกซิน อยู่ มันก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต้องระมัดระวังตัวนี้มากๆ นอกเหนือจากนี้นะครับ ยาอะไรที่ผ่านการทำงานของตับ เช่น สแตตินต่างๆ แล้วคุณจะไปกิน Quercetin ด้วยเนี่ย ควรจะต้องบอกคุณหมอเขาไว้นิดหนึ่ง เพราะว่ามันอาจจะต้องตรวจติดตามว่าคุณไม่มีปัญหาอะไรหลังจากได้ Quercetin เข้าไปนะครับ ตรงนี้คือข้อควรระวังที่คุณจะต้องรู้นะฮะ อ่ะ ทีนี้ต่อจากนั้นเมื่อกี้บอกแล้วว่าเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยควรจะกินคู่กับไขมันนะครับ แล้วโดสที่เราควรจะกินเมื่อกี้บอกว่า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย พวกนี้ใช่ไหมฮะ แต่แค่นั้นเฉยๆไม่ได้ มันจะต้องเข้าใจอีกนะครับว่านอกเหนือจากไขมันแล้วมันยังมีฟอร์มของ Quercetin ที่ดูดซึมได้ดีเวลาที่เราไปดูฉลากของอาหารเสริมนะครับ โดยปกติ Quercetin ในธรรมชาติมันจะรวมอยู่กับน้ำตาลบางตัวนะครับ อ่า เราจะเรียกว่า Quercetin glycoside นะครับ ไกลโคไซด์ก็คือเป็นเอาน้ำตาลมาแปะกับมัน แต่เวลาที่เขามาทำเป็นอาหารเสริมเนี่ย เขาจะเอาน้ำตาลออกนะครับ แล้วเอาน้ำใส่เข้าไป เราจะเรียกว่าเป็น Quercetin dihydrate ฟอร์มเนี้ยมันอาจจะดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้ยากนิดหนึ่ง มันก็เลยมีคนคิดว่า ถ้าเราจะเอาฟอร์มนี้มากินแล้วต้องดูดซึมให้ดีๆ คุณต้องกินคู่กับไขมัน หรือไม่ฉะนั้นก็จะต้องใช้ปริมาณที่มันสูง เช่น ห้าร้อย มิลลิกรัม หนึ่งพัน มิลลิกรัม มันอาจจะดูดซึมเข้าไปได้น้อยกว่านั้น แต่ทีนี้ครับก็มีคนที่สมองใสคิดขึ้นมามากกว่านั้นว่าจะทำยังไงให้มันดูดซึมได้ดี ก็จะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่า phytosome Quercetin phytosome เนี่ยจะเป็นการเอาตัวเลซิทินมาหุ้ม Quercetin อีกทีหนึ่งทำให้มันดูดซึมได้ดี พวกนี้ก็จะใช้ปริมาณต่ำกว่า เช่น หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ก็สามารถดูดซึมได้เต็มๆนะครับ หรือบางคนอาจจะไปเจอตัวที่เรียกว่า อี เอ็ม ไอ คิว นะครับ Enzymatically Modified Isoquercetin นะครับ อันเนี้ยสามารถดูดซึมได้ดี ถ้าใครเจอ อี เอ็ม ไอ คิว หรือไฟโตโซม ตัวพวกนี้จะดูดซึมได้ดีกว่านะครับ และใช้ปริมาณน้อยกว่า อ่ะ ตรงนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ไว้ก่อนนะครับ แล้วทั้งหมดนี้มันต้องพิจารณาอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่มาตรวจสอบนะครับ เพราะอย่างที่บอกอาหารเสริม เราจะรู้ได้ไงว่ามันมีปริมาณที่เราต้องการจริงๆ อย่างที่เขาเขียนไว้ที่ฉลาก คุณก็ดูว่ามีใครมาตรวจสอบไหม ตรวจสอบเมื่อไหร่ ล็อตที่เท่าไหร่นะครับ แล้วตรวจเจอสารสำคัญกี่มิลลิกรัม ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ ต้องบอกเป็นมิลลิกรัมนะ เช่นเขาบอกมี Quercetin อยู่ ห้าร้อย มิลลิกรัม เราตรวจเจอ ห้าร้อย มิลลิกรัม แต่ถ้าใครบอกว่าเอาอันนี้ไปตรวจแล้วตรวจเจอ Quercetin เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะเจอ Quercetin ในนั้นแค่ สิบ มิลลิกรัมก็ได้ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่าไหร่อ่ะ เก้าจุดเก้า มิลลิกรัม คือมันยังไม่ถึง ร้อย สองร้อย เลย อันนั้นก็เป็น trick อย่างหนึ่ง ซึ่งหลายคนเขาจะเอามาหลอกเราได้ ก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ นะทีนี้พอเราดูแล้วว่ามีการตรวจสอบอย่างละเอียดของคนภายนอกว่ามีเปอร์เซ็นต์มิลลิกรัมขนาดเท่านี้นะครับ ไม่มีสารปนเปื้อน เราต้องดูว่ามันเป็นแบบไหน เป็น เป็นไดไฮเดรตนะครับ เป็น อี เอ็ม ไอ คิว หรือเป็นไฟโตโซมนะครับ แล้วนอกเหนือจากนี้ทั้งหมดก็เรื่องราคา บางคนเนี่ยต้องดูที่ serving นะครับ serving อันนึงคือมันมีกี่ serving ถึงจะได้เข้าไปเท่ากับมิลลิกรัมที่เราต้องการนะครับ บางทีเนี่ยเราเอาลองเอาเรื่องราคามาคิดดูนะแบบเออไฟโตโซมมันดูดซึมได้ดีนะ แต่ถ้าราคามันแพงมากกว่าแบบไดไฮเดรตแบบมหาศาลอย่างเงี้ย อย่างนั้นคุณซื้อไดไฮเดรตแล้วกินเข้าไปหลายเม็ดน่าจะคุ้มกว่า ถูกไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราต้องเอามาคิดร่วมด้วยเวลาที่เราจะกินตัว Quercetin เข้าไปนะครับ ดังนั้นโดยสรุปนะครับ Quercetin เนี่ยหลักฐานที่มันช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ เรื่องของโรคหอบหืดเนี่ยมีพอสมควรนะครับ พอสมควรแต่ยังไม่ถือว่ามากอะไรนะครับ ถ้าใครจะใช้สามารถใช้ได้ โดสที่จะใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องบอกว่าของ ที่ใช้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย เป็นอย่างน้อย ถ้าจะมากกว่านั้นไม่มีปัญหาคุณสามารถที่จะใช้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครจะใช้นี้ในช่วงภาวะที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า หรือมีปัญหาทางด้านโรคปอดเยอะ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าการรักษาด้วยยาแผนปัจจุบันยังคงเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ใช่ว่าคุณหยุดยาแผนปัจจุบันแล้วมากิน Quercetin นะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะยาแผนปัจจุบันมีข้อมูลชัดเจนมากกว่า มากกว่าแบบอย่างเทียบกันไม่ติดว่าพวกนั้นมันดีกว่าแน่ๆ แต่ถ้าใครอยากจะใช้ของพวกนี้เสริมเข้าไปด้วย แจ้งหมอเขาว่าเออเราจะขอใช้ตัวนี้ร่วมด้วยนะ หรือถ้าใครมีอาการไม่มากก็สามารถใช้ Quercetin ได้ตั้งแต่แรก แต่คุณก็ดูราคาด้วยแล้วกันว่ายาแผนปัจจุบันกับ Quercetin มันต่างกันขนาดไหนนะครับ Quercetin คุณต้องซื้อเองถูกไหมครับ แล้วก็แน่นอนว่าประกันไม่จ่าย ดังนั้นคุณจะต้องเข้าใจในเรื่องของ Quercetin ให้ดีนะฮะ อ่ะ นี่คือข้อที่เราจะต้องรู้ ถ้ากินเริ่มต้นให้กินโดสต่ำก่อน เช่น ร้อย สองร้อย เพื่อให้แน่ใจว่าคุณไม่มีปัญหาเรื่องคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องจุกท้องนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอะไรกินได้นะครับ กินคู่กับไขมันก็จะช่วยให้มันดูดซึมได้ดีมากขึ้นนะครับ บางคนก็อาจจะแบ่งเป็นสองเวลานะครับ เพื่อให้ให้ผสมกับไขมันแล้วดูดซึมได้ดี ถ้าให้เข้าไปเยอะๆมันอาจจะดูดซึมไม่หมดก็ได้นะครับ คุณจะทำแบบนั้นก็ได้เช่นกัน ถ้าใครที่ตั้งครรภ์อยู่มีโรคไตรุนแรง ระมัดระวังอย่าเพิ่งไปใช้ ใครที่ใช้ยาต่างๆอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาละลายลิ่มเลือด ยาฮอร์โมนไทรอยด์นะครับ ยาป้องกันการต่อต้านอวัยวะต่างๆนะครับ ก็ต้องระมัดระวัง ถ้าจะกินควรจะกินให้ห่างจากยาพวกนั้นอย่างน้อยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง อ่า อย่างนี้นะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้นะ กินให้มันห่างอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ถึงแม้กระทำแบบนั้นก็ตามยังต้องมีการแจ้งหมอ เพราะว่าหลายครั้งที่ทำแบบนั้นแล้วเนี่ย มันก็ยังทำให้ระดับยาที่เราใช้ในปัจจุบันมีปัญหาขึ้นขึ้นลงลงอยู่ดี ก็ต้องมีการปรึกษาคุณหมอเขาด้วยว่า เฮ้ย เราจะทำแบบนี้ ต้องมีการตรวจเลือดบ่อยขึ้นกว่าปกตินิดหน่อย เพื่อให้แน่ใจว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดังนั้นทั้งหมดนี้ผลกับเรื่องของภูมิแพ้หอบหืดชัดที่สุด ผลกับอย่างอื่น เช่น ความดัน เบาหวาน ไขมัน เรื่องของลดการอักเสบในร่างกาย มันน้อยลงมานะครับ ส่วนผลที่กำจัดเซลล์แก่เนี่ย พอมีบ้าง แต่ยังอยู่ในระดับทดลองขั้นต้นอยู่เลยนะครับ ขั้นต้นมากๆ แล้วที่ทดลองในคนเนี่ย มีเหมือนกัน แต่ว่าจะใช้ร่วมกับยาตัวหนึ่งที่เป็นเคมีบำบัด เรียกว่าดาซาทินิบ ซึ่งไม่แนะนำให้ใครไปหามาใช้นะครับ ไม่ได้นะครับ อ่ะ ดังนั้นถ้าใครจะใช้ Quercetin รู้ไว้ด้วยนะครับว่านี่คือหลักฐานที่มีนะครับ โอเค ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าใครจะใช้ Quercetin เพื่อลดอาการเหล่านี้ใช้แล้วเป็นยังไงก็ลองเล่าให้ผมฟังด้วยนะครับ วันนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ